สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาพบกับผมในเกม voxblade อีกแล้วเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาดาบธาตุฟรีนะครับ ดาบธาตุฟรีทั้งหมดต้องมีเลเวลก็คือเลเวลเงื่อนไขขั้นต่ำเวล10นะครับโดยดาบมีทั้งหมด6ธาตุนะครับก็คือธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุดินแล้วก็ Holy นะครับแล้วก็ธาตุ Hex นะครับธาตุ Holy ก็คือธาตุพวกแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับส่วน Hex สำหรับเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นธาตุมืดนะครับเพราะว่าผมเห็นตัวร้ายในเกมนี้จะเป็นธาตุ Hex นะครับก็เพื่อนให้เพื่อนๆมาที่ swamp นะครับ ถ้าหากว่าไม่รู้ว่ามายังไงก็สามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ เมื่อมาที่ swamp แล้วก็ให้มาบ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นบ้านที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ดาบ Hex นะครับนี่จะเห็นปลายดาบแล้วก็มารับ quest ที่คนนี้ได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราไปหาดอกไม้ให้เขานะครับโดยดอกไม้เนี่ยจะอยู่ในเมือง จะอยู่ในเมืองที่มีผึ้งนะครับก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ จะเห็นออร่าตรงนี้นะครับแล้วก็มีดอกไม้สีม่วงนะเราก็มาเก็บได้เลยครับ หลังจากเก็บแล้วนะครับก็ให้เดินตามแมปไปเลยนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ลูกศรบอกนะครับว่าให้เราเดินไปตรงไหนนะครับโอเคตอนนี้เราก็มาถึงเมืองแล้วนะครับก็ให้กลับเอาดอกไม้กลับไปให้คนที่ส่ง quest นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ดาบ Hex แล้วก็ด้ามจับดาบ Hex แล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำ Holy นะครับถ้าเพื่อนๆเดินมาจากทาง swamp ก็จะเจอโบสถ์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถเดินมาตอนเริ่มต้นได้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะจำโบสถ์ตรงนี้ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่โบสถ์นะครับ แล้วก็จะมี NPC นั่งอยู่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆไปคุยกับเขานะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยเอาน้ำมนต์เนี่ยไปให้คนที่ป่วยอยู่นะครับ ก็มีวิธีก็คือถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการความเร็วเพื่อนๆก็สามารถฆ่าตัวตายแล้วก็ ไปเกิดในจุดเริ่มต้นได้นะครับแต่เพื่อนๆจะเสีย EXP 10% เงิน 10% นะครับ ผมโอเคนะครับสำหรับ การเสียเท่านี้เพราะว่าตอนนี้ผมยังมีไม่ได้เยอะนะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นคนป่วยอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เอาน้ำมนต์มาให้เขา แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ดาบ Holy แล้วก็ด้ามจับ Holy แล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะไปดาบ อะไรก่อนดี ธาตุไฟแล้วกันสำหรับธาตุไฟก็ให้เพื่อนๆตามผมมาตรงนี้เลยนะครับ ก็เราก็จะไปที่ ทะเลทรายนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาในเขตของทะเลทรายคาคิแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆชิดตรงนี้นะครับ กระโดดขึ้นมา สำหรับตรงนี้จะเป็นโซนคราฟของเมืองทะเลทรายนะครับ แต่ NPC ของเราจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะ ก็เขาเนี่ยจะให้เราไปเก็บคัมภีร์ที่อยู่ในโซนทะเลทรายตรงนี้นะครับ ก็มันจะมีลาวานะครับ ให้เพื่อนๆกระโดดให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราโดนลาวาเนี่ยเราจะตายทันที 100% นะครับ ก็ถ้ามาตอนแรกถ้าไปโซนขวาเนี่ยก็คือตายแน่ๆครับ ก็ให้มาโซนซ้ายนะ ถ้าใครมีชุดที่ วิ่งเร็วก็ใส่ชุดวิ่งเร็วไปเลยนะครับ แต่รหัสนี้ผมยังไม่มีนะ เพื่อนๆสามารถใช้การกลิ้งตัว C ช่วยในการ ผลักให้มันเร็วขึ้นหรือไกลขึ้นได้นะครับ ก็ให้มาเก็บคัมภีร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำคัมภีร์กลับไปให้ คนที่ให้ quest นะครับ ระวังนะครับ ตกลาวาคือเลือดเยอะก็ตายนะครับ ก็กลับมาส่ง quest เลยนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ดาบไฟแล้วนะครับ ต่อไปก็ธาตุลมนะครับ ธาตุลมเนี่ยจะอยู่จุดเริ่มต้นนะครับ ผมก็ ขี้เกียจวิ่งเหมือนเดิม ผมก็ฆ่าตัวตายแล้วกัน แต่อย่าทำตามนะครับค่อนข้างเสียเงินนะครับ แต่เพื่อความรวดเร็ว ผมยอมแลก ก็จุดเริ่มต้นนะครับ ให้เพื่อนๆเดินมาทางด้านหลังนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเป็น ตรงนี้นะครับ เป็นต้นไม้สีขาวๆนะครับ ก็คือเกาะ ลอยฟ้านะครับ หรือจะเรียกว่าเกาะเมฆก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งมาเลยนะครับ ก็วิธีทางขึ้นเกาะลอยฟ้านะครับ ก็ จะอยู่ข้างๆ quest ของแหวนกระต่ายวิ่งนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะมีหินอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาปุ๊บเราจะเด้งแล้วก็กลิ้งมาตรงนี้ต่อ ปุ๊บเราก็จะเด้งต่อแล้วก็จะขึ้นสะพานตรงนี้นะครับ ไม่ใช่สะพานสิบันได นะครับ ระวังร่วงนะครับ ตรงนี้ถ้าร่วงเนี่ยเราก็จะไปเมืองมีดนะครับ ต้องวิ่งมาค่อนข้างไกลนะ ก็จะมี NPC อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากเรารับ quest เสร็จแล้วเนี่ย เขาจะให้เราเอาจดหมายเนี่ยไปให้พี่ชายหรือน้องชายของเขานะครับ โดยพี่ชายหรือน้องชายของเขาเนี่ยก็จะอยู่ เกาะต่อไปนะครับ ก็คือเกาะที่เราจะไปทำดาบธาตุน้ำแล้วก็ ธาตุดินนะครับ ก็คือเกาะที่มีผึ้งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านของ เมืองดอกไม้นะครับ หรือว่าเมืองผึ้งนั่นเอง แล้วก็มาคุยกับคนนี้นะครับ แค่นี้เราก็ได้ดาบลมแล้วนะครับ ต่อไปผมก็ขึ้นมารับ quest ตรงนี้เลยแล้วกันสำหรับ ดาบธาตุดินนะครับ ลิ้นผมพันจังเลย ดาดดาดดาดอยู่นั่นแหละ ก็ให้เพื่อนๆขึ้นมา ตามทางบันไดของหมู่บ้านเลยนะครับ ก็สำหรับตรงนี้ก็จะมี quest ให้ ทำฆ่า monster ต่างๆ หรือว่าส่ง item นะครับ ขึ้นบันไดมาเลย ก็ให้เรารับ quest นะครับ เขาก็จะให้เราเอาหัวโขกตรงนี้นะครับ แต่ เราต้องมีเงื่อนไขนะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่มี item เราก็จะตายอย่างนี้นะครับ โดยเงื่อนไขนะครับก็คือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่เสื้อที่มีกัน physical ค่อนข้างสูงนะครับ โดยเพื่อนๆก็สามารถไปฟาร์มหรือไปหาหรืออะไรก็ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะไปซื้อแล้วกันนะครับ ผมน่าจะพอมีตังค์อยู่ ผมจะไปซื้ออันนี้แล้วกัน นี่มี physical defense โดยกางเกงของผมมี physical defense ที่ 11 หรือเพื่อนๆจะไปหา drop ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการซื้อ แต่คลิปนี้ผมอยาก ทำให้มันรวดเร็วนะ ผมก็ไปซื้อมา2ตัวใส่ไป นี่ แล้วก็ว่าตอนนี้ของผมมีอยู่ 40 นะครับ ก็เป็นไง ดูบึกบึนถึกทึน ไปเจอกันตอนโขกหัวโอเคนะ
หัวได้เลยครับ
ผมกลับมาล้างแค้นแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าป้องกันผมอยู่ที่ 41 นะครับ ผมจะเอาหัวโขกแล้ว รอบนี้แกต้องตายไม่ใช่ฉัน นี่ เราก็ได้ดาบธาตุดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปเราก็จะทำ quest ของ ธาตุน้ำนะครับ โอ้ยไม่รู้เป็นไรพูดเพี้ยนตลอดสำหรับ ธาตุน้ำก็ให้ตามคลิปเลยนะครับ ก็ผมจะพาไปใต้น้ำตกนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าน้ำตกแล้วนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้เนี่ยมัน รู้สึกเหมือนวิ่งช้าไงไม่รู้ โอ้ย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 นี่หลังน้ำตกก็จะมีเป็นถ้ำลับนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเสื้อผ้าขายอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะครับ แต่ เรามารับ quest ดาบน้ำนะครับ ก็อัพไปเลย ก็สำหรับ quest นี้เขาจะให้ rune เรามา1ชิ้นนะครับ เป็น rune clear นะครับ เอาไว้ boost ธาตุน้ำแล้วก็มี cooldown ที่ 25 นะ ก็ สำหรับ quest เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ย ล้างตัวเองหรือว่าล้าง debuff ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือผึ้งเนี่ยจะมีพิษใช่ไหมเราก็ให้ผึ้งตีแล้วเราก็ใช้ skill กดตัว R ล้าง debuff ทำแบบนี้จนครบ 3 ครั้งแล้วก็เสร็จ quest แล้วครับ ไม่บัตบอยมันเห็นผมแล้วไม่ ผึ้งตีฉันหน่อยผึ้งตีหน่อย ผึ้ง โอ๊ยนี่นะครับเราก็กดล้างไปเลย รู้สึกว่าผมต้องฆ่าว่ะ เอาใช่ไหมบัตบอยเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมบัตบอย ไม่นะผึ้งฉันเป็น friendly กับแกแต่บัตบอยแกขี้เสือก โอ้ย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  ดีแล้วเนี่ยที่ผมไป ซื้อเสื้อใหม่มา ก็เราก็ให้โดนตีอีกทีนึงปุ๊บ กดล้าง debuff ก็เหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ 66% นะ ผมไม่อยากใช้ skill อะผมกลัว ผึ้งผมตาย บัตบอย บัตบอย กิ้ง เอถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว เจ้าบัตบอย เจ้าบัตบอยเรียบร้อยแล้วก็ ตีฉัน แค่นี้เราก็ได้ดาบธาตุน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ง่ายใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้ ก็อาจจะมีเสียเวลาบ้างแต่มันก็เป็นของฟรีนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆไปทำ quest นะครับ เห็นไหมครับผมเลเวล11ค่า SP ผมอยู่ที่61เท่ากับว่าผมสามารถอัพดาบ ธาตุเป็น tier 3ได้ทั้งหมด2ชิ้นหรือ1ชิ้นประมาณนั้นเลยนะครับก็ง่ายเลยใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์หรือชอบก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ติชมได้นะครับหรือจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจก็ได้นะครับผมค่อนข้างชอบอ่านเมนต์นะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นคลิปสำหรับอะไรก็ ไว้ติดตามชมครับ